เราไป ไปทักทายพี่น้อง สวัสดีเด้อหลวงปู่ทวด หาพี่หาน้อง สวัสดีจ้า น้องปรับปลุบปุ๊บปั๊บอาบน้ำเพิ่งมาจ้า
ใส่เสื้องามแท้เนาะจ้ะ
จ้า อาบน้ำแล้วไป
ยังจ้ะแม่
อุ้ยคือกล้ามาไก่คนกันน้ำบ่อาบ
ลูกไปตัดผมมา
ไก่คนน้ำบ่อาบอะนะเงือดหลายพะนะ
ลูกไปตัดผมมาจ้ะ
ไปตัดใส่
ตัดผมอยู่นี่จ้ะนั่ง
แม่ก็อยากไปโกกอยู่เดะอยากไปโกกสีผม
ร้านตัดผมว่าแม่นสี่สิบห้าสิบร้าน
โอ้ยมันค่ำแล้ว เบิดเวลาเบิดเวลาแล้ว
หลายแรงเลือกเข้าว่าซั้น
โอ้ยเสียดายแต่เว้นมาแต่เว้นแท้นี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปหาร้านโกกผมกันโกกผมงอกสระผมพร้อม
หลายอยู่จ้าแม่อยู่ตลาดเซฟวัน
ทั้งสระทั้งโกรกพรุ่งนี้
ห่างจากนี่ห้ากิโลอะ
บ่เอาไปทักทายพี่น้องก่อน สวัสดีค่ะ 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 โอ้ หลวงปู่ทวดเตอองค์ใหญ่เทอเลอเทอเลอเทอเลอโอ้หน้าเวที
คุณนี่คุณแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุก ๆ คนนะคะ
อ่าแอนนี่
สวัสดีค่ะ โอ้ FC มาโพดโพบักโม่บักแตง
ฮะ
โพดโพบักโม่บักแตงแต่โอ้ยสิไปใส่นอรถนั่นหลีกรถกัน
แม่แม่ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลีกรถก่อนพอไปฟ้าวรถเพิ่นสิไปใส่เออเอาไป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 เพิ่นสิออกไปพุ่นบ่
อ่าอ่า
ตาดำเด้
มาถ่ายถ่าย
ทีมงานขอบตาดำแม่นเหมิดตินี่
แม่นแม่นจ้ะ
ปาดมาโพดโพ
เอาถ่ายกับ
ขอบตาดำ
เด้เนาะ
คุณแม่
เบิ้งคักเบิ้งแน่
เอาคุณแม่กับทายคือกัน
อ่า
อ่า
มาพี่น้อยเร็ว
ว่าแต่อาบน้ำออกมาไปทักทาย
นาจุม
อ่าทักทายพี่น้องแถวหน้าเวทีก่อน
มาโจมมาถ่าย
อ้าว
นานาเลยเจ้า
ไม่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 ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายเจ้า
ขอโทษเด้อที่นุ่งสิ้นมื้อนี้
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นมาไปเรียนอยู่นู่นเนาะเรียนอยู่นู่น
ค่ะ
อันนี้เบิ่งแหน่
ตอน
มาจากไสคะนี่
มาจาก
จักรลา
จักราชนี่แหละครับโคราช
แม่นหมดนี่ติ
แม่นครับมาสองคันรถนี่แหละครับ
ป๊า ด มาโพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม
เห็นตั้งแต่ลมเห็นตั้งแต่ลมต้นไม้นี่แหละโอ้ที่มีหมองเบิงบ่น้อย
FC เบิดตัวนี้แม่ป๊าดบ่ธรรมดาตัวนี้แม่โพดโพจริง ๆ โพดโพจริง ๆ เอา
หมอลำมันเดินสายเบิ้งหมดแล้วครับ
ค่ะ เอาเบิ่งฮะ
สาวน้อยมา
เออว่าถือว่าไทย
เบิ่งหมอลำมื้อแลงมามื้อเจ้ามาเบิ่งไผมื้อแลง
นะ
มื้อเจ้ามาเบิ่งไผมื้อแลง
เบิ่งอุ้งอิงแล้วเนาะ
เบิ่งอุ๋งอิ๋งโอเอตี
อ้อมแอมมามาคนนี้อ้อมแอมน้องไม่
ออมแอมมเขาจะเปิดตัววันที่ 28 ค่ะสงสัยไปกรุงเทพค่ะ รอดูรอดูโปรดติดตามว่าออมแอม ระหว่างออมแอมกับปะทะกับอุ๋งอิ๋งใครจะเป็นใคร <laughs> โปรด
ไหนเต้ไม่มาด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ
ครับผมครับครับ
เอาเอา ดูหมอลำให้มีความสุขเด้อมื้อแลงเด้อ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปปีอยู่แถวบ้านใกล้ๆบ้านสิบกว่าโล
ค่ะ จ้างแล้วแม่นบ่
บอดมาโดนงิ้วเขาจ้างแล้ว
อ๋อโอ้
วันที่ยี่หกยี่หกธันวา
อืมเออได้เบิ่งญ้อนเพิ่นตัวนี้
ครับ
เจ้าของก็จ้างแน่เนาะ
เจ้าของบ่ท่านได้ถือรางวัลที่หนึ่งครับ
ได้เบิ่งได้เบิ่งญ้อนเพิ่นเจ้าของก็จ้างนำแน่แม่นล่ะ
จ้างคือกันจ้างเขาเบิ่ง
จ้างเนี่ยร้อยหนึง ร้อยยี่สิบ
เอออ้ายสิลืมสาวลาวเวียงจันทน์แม่น้ำโขงขวางกันบ่สำคัญสักกะน้อย <laughs> โอ้ จ้า มาจากไหนคะ FC แฟนคลับ
สระบุรีค่ะ สระบุรีลพบุรีติดีกัน
สระบุร โอ้ โพดโพบักโมบักแตงจริง ๆ อ๋อเอาเบิ่งหมอลำให้มีความสุขเด้อมื้อแลงอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง
จ้า ค่ะ คนบ้านเดียวกัน
โอ๊ย
ตามมาเบิ่งนี่ล่ะคุณแม่
หนูเอง
เหรอ
ค่ะ ติดตามทั้ง YouTube ค่ะกันนี่ก็สู้มือเพื่อเดี๋ยวเรียนอยู่ราศีเรียนอยู่บ้าน
อ๋อ ติ อันฝ่ายทางนี้ก็ FC คือกันตินี่ FC
มาดูแฟน
หวัดดีค่ะหวัดดีทุกคนทุกท่านค่ะ
แม่ชื่ออะไรนะลืม
บ้านใดแม่หมู่เจ้าอยู่บ้านใดเกาะ
ได้น้องไผ่
ค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยสวยจัง
อันแฟนคลับผู้ใดก่อนนี่ FC ไผก่อนนี่
ของเอาน้องอุ๋งอิงทั้งทั้งหัวหน้าด้วย
อ๋อ
ทั้งบอสโจด้วยค่ะ
มีแต่อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง
บอสโจด้วย
ติ
จ้า
โอ้บัดนี้จักหน่อยหมู่เจ้าก็สิได้เบิ่งอ๋อมแอ๋มอ๋อมแอ๋มอ๋อมแอ๋ม
ออมแอมวันวันนี้มาไหมคะ
บ่ค่ะ เพิ่นสิเปิดตัววันที่
เออสวยเนาะออมแอมก็สวย
28 ประมาณอยู่กรุงเทพพู้นแหละเนาะ ประมาณหมู่เจ้าก็จั่งโปรดติดตามรอดูว่า ระหว่างอ๋อมแอ๋มกับอุ๋งอิ๋ง ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ตัวออมเหมือนกัน
เออ ตัวจริงอะระระหว่างอ๋อมแอ๋มกับอุ๋งอิ๋งอะมีแต่ตัวอลองเบิ่งซั้นแหล้ว
เอาคือคือแท้มื้อนี้
เออ นุ่งซิ่น
คุณแม่สวย
อันสมัยเก่าเราต้องเอาแบบสมัยเก่านำ เออ ๆ แม่บ่นุ่งซิ่นจักเที่ยหัวแต่นุ่งซิ่นมื้อนี้ เออ อาบน้ำหัวแต่มาเดี๋ยวนี้ ค่ะ
ปีนี้จะได้ไปวัดหนองไผ่เออไปไปมาแล้วเนาะตอนนั้นไปวัดหนองไผ่
ฮะ จ้ะ โอ๊ย หมู่เจ้าจั่งแม่นสนุกเบิ่งเนาะ สนุกไปเนาะ
ไปตาม
ฮะ
อยู่ตรงไหนก็หาตามหมด
แฟนคลับ FC โดยตรงเลยตัวนี้
ค่ะ
โอ
ชอบ้มาก
อีหลีอีหลอกะด้อกะเดี้ยตัวนี้
ทั้งรถจักรยานยนต์เลยนะครับ รถใครครับ
อ๋อ
ๆ ไม่เอา
ใครเป็นเจ้าของรถจ๊ะ
แม่บอสโจ
เพราะว่านี่
อา หวัดดีค่ะ
ยายสุภาพ
หวัดดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่หวัดดีค่ะ
เดี๋ยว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 ค่อยคุยกัน
จ้ะ
เอายิ้มไม่เอากระติกมาเรืองมาเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้ตลอดตลอด
โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศทางนาดีตัวนี้แหมเย็นสบายเนาะ ซุมื้อมันร้อนแหมพ่อ
ในเมืองอยู่ในเมือง FC ผม พวกเจ้ามาอยู่โคราชผมดูทุกรอบนะตั้งแต่นู้นหนองตะคุบ้านตะคุ
ดูดูหมดทุกคนอยู่ในวงสาวน้อย
โคกดินสอแล้วก็ หนองไผ่ดูมานี่ทีซีมั้งเนาะ
อืม อ๋อค่ะ
ตามทุกรอบ
ๆ ๆ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้แฟนคลับ FC กำลังเริ่มทยอยมาแล้วนะคะ
กลางเวียนก็เป็นช่วงเงียบๆเนาะ
เออ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ มันร้อนเดะ มันร้อน บัดนี้มันเป็นแดดร่มลมตก แล้วก็อากาศเย็นแล้วเพิ่นก็สิเริ่มทยอยมาเดะ
โอ้เมื่อคืนดูไอ้ที่ยังก็
เราก็ค่อย
ที่ชัยภูมิก็เสียงดีเนาะเมื่อคืนที่ร้องคอลเลกชันอะไรนะ
ฮะ อันชื่อว่าหยัง
น้องแก้ม น้องแก้ม
น้องแก้มน้องแก้ม
น้องแก้มที่ร้องอัน อันอิหยังก่อฟ้อนมาหลังฮ้านติ
นั่นแหละ
แม่น
หอบฝันมาหลังฮ้านนั่น
โอ้เสียงดีครับ
เสียงดี
หอบเอาความฝัน
นั่นแหละโอ้คู่กันเนาะกับลูกอิงเนี่ยจิโอ้ คู่กันบ่อย
มา จอบอยู่หลังฮ้านนั่นติ
นั่นครับ
โอ้บ่ธรรมดาเดะ นี่ล่ะ แต่ว่าหนุ่มโจเขากำลังจอบอยู่
แต่
เขากำลังจอบมองอยู่
แคบเนาะแคบ
ค่ะ แต่ว่ายามมื้อแลงมาก็สิเต็มนี่ก็บ่บ่แคบปานใดเดะพ่อ
เนาะ
เต็มเดินนี่ก็หลายอยู่เดะ
เนี่ย
อันนี้มันมันหมายถึงว่า มันเป็นสถานที่แบบสามเหลี่ยมเนาะ
ครับ
มันก็เลยเป็นคือแคบซื่อๆดอก พู้นสิล้นไปพู้นแล้วก็สิล้นไปพู้นก็หลาย
ที่มาให้กำลังใจพวกป่าลูกคอก
ทีมปลาลูกคอก
ทั้งองค์เอกองค์อิงด้วยนั่นแหละทั้งหมดเลยทั้งหมด
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ รวมทั้งหมดอยู่ในวงรู้จักหมด
รวมทั้งหมด รู้หมด รู้หมดเลย
แสดงว่า FC ตัวยง
เหงารู้หมดแล้วพวก
พ่อหยังก่อนนี่
อ่าซื้อซื้อเด็ดซื้อยิ้มพอยิ้ม
พ่ออีฟมาจากไสล่ะพ่อโอ้พ่อยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้มเหมือนคนที่คอนไว้อะไรเหมือนกับพ่อยิ้มอะไรที่
มาจากไหนอะ
ในเมือง
อ๋อ
ในเมือง
ในเมืองนี่โคราช
อืม โคราชแต่อำเภอเมืองอำเภอเมือง
อืม
หลังค่าย
โค
หลังค่ายสุระ
อ่าโคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกัน
หลังค่ายสุระ
อ๋อ โอเคๆๆอ๋อค่ะขอบคุณวันนี้ที่มาดูมาเยี่ยมมาชมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บ้านสวัสดิการโครงการหนึ่ง ครับ โอ้มาทุกรอบมาทุกรอบ
ให้เป็นขอให้เป็นกำลังใจลูก
ที่มี
ๆ หลาน ๆ เด้อพ่อเอ๊ย
ครับโอ้บ่บ่
ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยๆ อยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
ครับสาธุ
เดี๋ยวนี้อะบ้านเมืองเราก็กำลัง
ครับ
อ่า สิปกติแล้วล่ะ เพราะว่า
เนาะ
เราบ่ได้ใส่อันนี้แล้ว
ครับ
เราก็เลยสิเป็นว่า
บ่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 
อยากเที่ยวก็ได้ไปเที่ยวบาดนี้ ปกสิปกติแล้วเดะเนาะ
บ่กลัว บ่กลัวแล้ว
เออ ๆ
ครับ
แต่ว่าแม่นมัน แม่นมันมาก็เซากลัวแล้ว
กลัวมันดอกแล้วแต่ที่เป็นก็
เพราะว่าเรารู้แล้วแม่นบ่
อืมแล้วแต่ที่เป็นแต่อยากเป็นก็เป็นโลด
เออ บ่เป็นดอกบ่มาดอกหนีโลดมันย้านเราแล้ว
ใช่ ครับ
มันย้านเราแล้วเดี๋ยวนี้โควิด
ครับ
มีแต่เราสิหวิดมันนั่นล่ะ
อืมนี่ขามันน่ะดิ
เออ บ่ได้กลัวแล้ว
ครับ
อันคนที่เข้ามาดูตอนแรก ๆ เนาะ
อืม
เขามาดูหลาย ๆ คนแล้วเขาปิดอันเนี้ย บัดนี้พอ
เออ
พอแต่วันน่ะใส่เบิดซุคน พอดึกมาถอดออกเบิดเต้นอย่างเดียวบ่ได้กลัวแล้ว
เออ เออ
พะนะ เขาว่า <laughs> เขาเต้นอย่างเดียว เขาม่วนอย่างเดียวเขาบ่สนแล้ว
ครับ
ถือว่าเป็น อ่า อากาศเป็นโอกาสดีแล้วก็บ้านเมืองเราก็สิเข้าภาวะเก่าแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
ครับ
ที่มาให้กำลังใจแฟนคลับ FC ทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับ
มาเบิ่งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้กำลังฮอตกำลังดังกำลังฮิต
โอ้ดังเลยแหละ
อ่าน้องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งอย่างเดียว
FC เยอะโคราชนี่ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาค่ำๆมา
ค่ะๆบ่ว่าแต่โคราชพอทั่วโลกเลย
เนาะบัตรอยู่ทั่วโลก
ทั่วโลกมีแต่ทีมงานขอบตาดำทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ ผมอย่างผมก็ถ้ามาโคราชเนี่ยผมสิบ่ได้ไปอย่างเดียวอยู่ไอ้โคกวเอ๊ยไม่ใช่ อ่า หลังอะไร ไอ้สูงเนินติสูงเนินบ่ได้ไปตลาดอะไรโตโต้หรืออะไรน่ะ
อ๋อ หลังจากนั้นมาหมด
มาหมดนอกนั้น อันนั้นมันไกลโพด ก็เลย
เอา ๆ ๆ ถือว่า
อืม
เราอะ มัน มันสิเป็นแบบว่าอาหารหูอาหารตาเรา
ครับ
ถือว่าเรามีความสุขเราไปเบิ่ง
ครับ
เราได้ไปเปิดหูเปิดตา
ครับ
แล้วก็ได้ออกจากบ้านจากช่องถือว่าเปิดหูเปิดตาเดะพ่อ
ครับ เหรอครับ
บ่ได้ซีเรียส
ใช่
เราอย่าไปอยู่หมกมุ่น
อืม
งานก็ ก็เวลางานก็งาน
ครับ
เวลาเที่ยวก็เที่ยวเวลากินก็กิน
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นธรรมดาของ เอ่อ พี่น้อง
ครับ
ของเรา ให้ ให้ ให้เบิ่งแล้วก็บ่ต้องไปซีเรียส อย่าไปซีเรียสในจุดนี้
โอ้ ซีเรียสเลย มัน
เออ
มาเปิดสมองแล้ว
เอาที่สบายใจเปิดหูเปิดตา
ครับ
เปิดสมองสบาย ๆ เนาะเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อา โอเคค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ เอาดูหมอลำให้มีความสุขเด้อมื้อแลงเด้
ครับ ครับครับ
อ
ๆ ๆ
ขอบคุณนะจ๊ะ
หนูมีแนวมาต้อนค่ะ
อะไรจ๊ะ
บ่ได้มีหยังหลายดอกมีขนมกับหลวงพ่อค่ะ
อาโอ้เจ้าเป็น FC บ่
หนูไปทำบุญ ค่ะหนูมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งหนูบ่เคยเบิ่งหมอลำดอกแต่ว่าหนูเห็น
อ๋อมาจากไสล่ะแม่
หนูอั่นบ้านจริงๆอยู่อุดรค่ะแต่ว่า
เปิดหน้าแหน่ หือบ่เห็นหน้า
มาเฮ็ดงานอยู่โคราชนี่ก็ได้
เขาบ่ใส่ดอกเดี๋ยวนี้มันร้อน มันหนหวย เขาเซาใส่แล้ว อ๋อ เฮ็ด อ่า เฮ็ดงานหยังเกาะ
เฮ็ดเฮ็ดงานบริษัทค่ะอะอะไหล่รถยนต์ค่ะ
อื มโอ้ ชื่อว่าหยังล่ะ
ชื่อออนค่ะ
อายุกี่ปีแล้ว
หนูห้าสิบแล้ว
50 อยู่บ้านไหนนะ?
มาจากไอ้สูงเนินจ้ะ
สูงเนินอ๋อ
จ้ะ
ประทาย
สูงเนินโคราชนี่ค่ะโคราชจ้ะอยู่ออกออกไป
โคราชนั่นแหละโคราชแล้วก็ประทาย
สูงเนินแล้วก็ อ่า
อืม
อะไรนะสีคิ้ว
เออ สีคิ้วสูงเนินโอเค
ค่ะค่ะ
ๆๆชื่อหยังเกาะ
เพื่อนนั่นไปทำบุญเพื่อนว่าชื่อออน
ออน
ค่ะ
ขอบคุณนะแม่ออนลูกสาวออน
ค่ะ ค่ะแม่
ให้มีความสุขเด้อ
นวล
มื้อแลงเบิ่งหมอลำ
จ้าค่ะ
ไม่ต้องซีเรียส
จ้า
เราอยู่กับบรรยากาศชิล ๆ
แฟน
แดดร่มลมตกเราก็สบายๆ
แฟนแฟนหนูบ่เคยเบิ่งหมอลำดอกค่ะ แต่ว่าเลาอั่นเห็นอุ๋งอิ๋งใน YouTube แล้วก็เลยว่าป้าดาอ้ายสิพาไปเบิ่งว่าซั่นค่ะ
อ๋อ จ้า ๆๆ เอา ๆ ๆ มื้อแลงก็เบิ่งให้มีความสุข
ค่ะ
อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้สุขภาพแข็งแรงน้องออน
ค่ะค่ะ
ลูกสาวออน ให้มีความสุขเด้อหล่าเด้อเอา
ค่ะ ค่ะแม่
ๆ ๆอยู่รอดปลอดภัย
แม่เปิดเบิ่งได้เลยค่ะ สวยหนูอั่นอันค่ะ
สวย เดี๋ยวสิไปเปิดทางในพู้นล่ะ ห่าเทื่อมีหยังอยู่ในนี้
หลวงพ่อค่ะหนูอั่นสายบุญคือกันค่ะแม่
ค่ะ ๆ เอา โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เอา ๆ จวดจ๊าดฟาดบึ้มพะนะ
ยังไม่ได้กินข้าวมากันใช่ไหมคะ
บ่ทันได้กินข้าวติแม่
ค่ะยังไม่ได้กิน
นี่อยู่
โอ๊ย
หัวที่
ตรงที่ไปดู
บัดนี้ก็สิไปหาตำบักหุ่งกับปลาหมึกแห้งติ
กินข้าวไปกินก๋วยเตี๋ยว
กินกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะมา
ไปกินก๋วยเตี๋ยวคัน
เออ
แม่ไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวไก่ก็เอิ้นแหน่เด้อ
ก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ย
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวหมูกินบ่ได้ ข้อยบ่กินหมู
นี่
คันก๋วยเตี๋ยวไก่เอิ้น
นั่นแหละ
เอิ้นนางแหน่เด้อ
ถึงหุ่นดีนะไม่ยอมกินหมู เนี่ยหุ่นดี
ได้ยินบ่แม่
จ้ะ
คัน คันก๋วยเตี๋ยวไก่น่ะเอิ้นนางแหน่เด้อ
จ้าโอเค ตัวเล็กอย่างนี้เดี๋ยวไม่ยอมกินหมู
ค่ะ แม่น ๆ ๆ ไม่ ๆ เราต้อง save ตัวเองค่ะแม่ ถ้าไม่
ค่ะ
save ตัวเองมันจะเป็นอย่างงี้
อืมโยโย่น่ะ
เนี่ยแบบนี้
นี่แล้วนี่แล้วนี่ ไม่กอดไม่กอดอุ่นนะ
เออ ๆ ไม่ว่าหรอก ไป ๆ คุณแม่ไป
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ดูติดตามดูกันตลอด
จ้ะ ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตาม
โอ้ยหนาเฟซติดหนาไล่เขาเลย
ฮะ
ติดตามพวกพระเอกหน่อย
บ่
พวกพระเอก.